มันจะอยู่ที่บริเวณรักแร้เห็นไหมรักแร้พวกเราพอสูงอายุมันจะเป็นลูกๆมันจะเป็นไอ้ส้มอ่ะวันนั้นต้องหลังมือตบเลยหนึ่งสองสามสี่หลังมือห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแรงๆค่ะแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็มาตบที่หน้าอกหน้าอกนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมาตบที่ข้อศอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบที่ข้อศอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหลังมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหลังมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็หน้าท้องนี่เต็มเลยจะได้พุงหดไป
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอวเอวเอวตึงๆแล้วก็ดันดันมือขึ้นดันอกขึ้นจะได้ไม่ถึงอายุมากจะได้ไม่ลงไปเยอะ
โอเค
อ่ะตบตรงเอวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ทุกคนยืนขึ้น